อ๋อสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมกับจินนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Build A Boat นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะใช้ ID ใหม่นั่นเองนะครับ นะ อันนี้ผมขอแคปกับเพื่อนนะครับเพื่อนโทรได้ นะครับ นะ กดขอ คอ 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 ใช่แล้วเพื่อน ก็ผมน่าจะตัด ไปเลย Build A Boat ก็ โอ้โหตลกกัน สุดเท่ เท่แต่ผมไม่เสริมสีตัววะท่านเถอะ นะก็คือสมมติว่าเรา จะไปสู่ความชัยชนะของเขาเหรอ เออ10 บาทที่ซื้ออะไรเอ้ยได้อยู่แต่เราไม่ซื้อแล้วกันนะ ทำแบบนี้ก็จะได้ แบบ จะไม่กระโดด ทุกคน ขึ้นมานั่ง ขึ้นมานั่งเลยจะกระโดดอีก นั่นนั่นนั่นน่าเรา ภารกิจของเราคือไปตายนู่นนะครับไป ใช้ไอดีใหม่นั่นเองนะครับโอ้โห ไม่เติมอ่ะนะ ผมก็น่าจะไม่มีตัดต่อเริ่มนะ โอ้ไม้หายแน่โอ้ my god เอ้ยหายหนึ่ง อ๋อใช่ โอ้โหหายกันแล้วว่าใครวางว่า วัก อุ้ย อุ้ยกล้า อุ้ยโดนกัน
เฮ้ย
แค่
โอร้อนอ่ะนะมึงอ่ะทำไมหน้ามึงซีด
ตาย
นอนซะมั่งอ่ะ
นะครับ
โอ้มันฟันจะไล่ระวังมันจับผมเนี่ย
โอ้โห
จะไปแล้ว โอ้ครับ
รู้อ่ะ
จับผมกระตุกเลย
ไอโออ่ะ
โอ้โห
ตอนเช้ามืดอ่ะ นี่ดึงหัวเสีย
ก็เตะหนึ่งคนนะครับไปแล้วหนึ่งคน
ละเมอไง
มันจับมือมันไว้โอ้มันจับมือ
โอ้รอดเลย
เฮียอ่อยเขาก็ตื่นพอดีเลย
ไอ้ควาย
ไม่รู้
มึงดึงปู่ได้ไงแล้วขอโทษปู่หรือเปล่าน่ะ
หนูไม่รู้
เออที่ปู่เขาก็เล่าให้ฟังแล้วไม่ขอโทษปู่
ขอโทษครับ
โอ้โห
แอน
ไหวไหมเนี่ยมัน
จับหัวจับผมแล้วแตะก็ไม่ออกด้วยนะต้องจับมือมันไว้เลยมันกระตุกดึง
ตายตาย
ใหญ่เลยโอ้
ตายแล้วได้8 บาท
ย
6 บาทสุ่มไอ้นี่เหรอ
กูเลยต้องจับมือมันไว้โอ้เจ้านั่นไว้ ไม่ยอมปล่อย
โอเคนะครับ
มึงมาทุบสไลด์กูเหรอเฮล
เราก็จะ
ฮะ
มันไม่ปล่อยหรอกมันดึงยิ่งดึงแน่นใหญ่เลยดึงได้คุณก็เลยต้องจับมือมันไว้อะ
มึงอินมากอ่ะ ไอ้ควาย
แล้วเราก็
รอบที่สามออกมาแล้วถูกแท้
รายการเราจะสุ่มแล้วนะทุกคนผมจะสุ่มด้วย
ออกแล้ว
จะสุ่มอะไรวะเนี่ยอ๋อได้ไอ้นี่
ออกตรงโป้งเป๊ะ
โอ้
ได้ไหมเพิ่มเลย
จะซื้ออะไร
638
29211
โอ้โห
พอแล้ว
ไกลๆเลย ใช่ห่างกันลิบๆเลยมันเล่นเบิ้ลดีกว่า
ผมก็จะลบอันนี้ออก คือมันจะลบออก2อันไม่รู้เกมนี้มันต้องลบออก 2อันนะ
แน่จริงมันจะเบิ้ลเลย
หวยเบิ้ลเยอะ
เออเบิ้ลจะรอแดกอย่างเดียว
เดี๋ยวครับ ร่วมกันนำ
มันตั้งได้นะ
นี่โอ้โห
ไอ้พวกหมู
บูสุดขั้นเทพ
จิ้วๆ มันตั้งได้
เราจะเป็นลูฟี่หมวกฟางนั่นเองนะเราจะนำเรือ ต้นหนเรือเลย นี่เราจะนั่งนี่นะครับ
หลุดมาแล้ว
อ้าว
ไปดูยายได้อะ
เราจะขับเรือตรงนี้นะครับทุกคน ดีเคยเห็นลูฟี่ขับเรือหรือเปล่าทุกคน ผมเรือนี่มันนามิไหม
อะไรนะที่หมาย 11อะไรนะ
292
โอ้อ่านด้วย
ลบตรงนี้ออกไปซะ ลบมันออกไป
ยับ
ทำมากี่รอบแล้วสามรอบแล้วใช่ไหม สามถูกสองไม่เป็นไร <laughs> สบายสบายอยู่สบาย
ได้ทุนคืนแล้ว ถ้ามันได้คืนนี่โอ้โหหลายบาทเลย
เออก็ยาวก็จบแค่ตรงนั้น
No หันตรงเนี้ย
เหลือ 1,600
เนี่ย
กว่าบาท
เดี๋ยวดูทิศทางมันรอบก่อนเราเดี๋ยว รอบต่อไป หนักไปไหนมันจะเบิ้ลคู่หรือเปล่า
เจอ แล้ววางเอง
ดูทิศดูทางมันก่อน
ไปเลยเงี้ยเงี้ยเงี้ย นี่วิธีการขับรถสุด epic นะครับทุกคน อ๋อ epic ไหมอะไรปวดล้อขัดตั้งแต่ทำเสียงอะไรเยอะๆด้านหน้าด้านหน้าก็เยอะแยะเลย การขับเรือคนที่ ต้องไม่ขับดีๆใช่ เรือลงไปรอบเนี่ยทุกคนไอ้แค่มันวางแผนไว้อย่างเดียวงัดตึกให้ความตรงสูงอ่ะ โอ้โหความเร็วสูง แล้วก็จะงัดอีกทีหนึ่งเนี่ย ขอวัดก่อนนะทุกคน พอจะนางัดแน่นอน100%การขับเรือที่ epic มาแล้วเด้อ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  อะไรนะ ไม่ใช่8 บาทนะตอนนั้น
ไม่รู้
กี่บาทไม่รู้นะตอนเมื่อกี้ห้า ห้าเราได้ เราทำไป 15 บาท
ไม่
ใช่ไหมนั่นคือ15 เราได้10
48
บาทตอนเริ่มต้นแล้วได้8 บาทนะทุกคน
ก็ต้องลงมาเลย
เขาเหลือ3 บาท ก็คือ10 บาทแล้ว
ต้องออกมีนา 4 พฤศจิกา
เหลือ 5 เหลือ 3ก็แปลว่า
40
ตอนนั้นเรา18 บาทแล้ว จะเหลือเป็น8 บาทนั่นเองนะ แรงจัดแรงจัด กลับมากันที่สุด epic วันนี้เรารถเรา โอ้ว่าแน่ถ้าไปเจอด่านต้นไม้ว่า ป่าอเมซอนนั่นเองนะทุกคน ว่าเรือเรายับว่ะเพราะมันอยู่ฝั่งนี้ เออเชีย
มันก็ออก 4004
ว แค่เลย
วันมันหลายรอบ ตอนเช้ามันก็ออก ไม่รู้มันเกิดมัน
เออแล้วผลเรือแข็งแรงของเรา ถ้า ดูสามรอบไปแค่นี้ โอ้ไม่แต่เอ๊ะกูเป็น โอ้โอ้ กูโดนแน่ โอ้โอ้ โอ้โอ้ พี่สะบัดตกหลังเลย ไม่ ไม่ เดี๋ยวเขาจะต่อหน่อยนะทุกคน พวก มา การตัดต่อที่สุด epic อยู่ที่เดิมเป๊ะเลย ตัดต่อทำไมวะแต่ โอ้โหเรื่องนำไปไกลเลยอย่าของไม่เกิด ไปเร็วงั้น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  ชมพูนะบอกเลยชมพู ชมพูมีของ epic อยู่นี่หว่า อยากไปตรงนั้นทุกคนมีของอยู่ เดี๋ยวเขาจะต่อนะผมจะเคลียร์แชทกับเพื่อนนะ ทุกคนกลับมาอีกแล้ว
อย่าทิ้งเหลือกัน
ผมได้สร้างนี้ขึ้นมานะ ก็ โอ้แดง ผมจะลองดูว่าเตะบอลแล้วมันจะไปไหม มาไปแค่บอล
เพื่อปลอบใจเพราะฉันก็ยังคงคิดถึงเธอคนเดียวตลอด ไป
ก็คือ ได้ทำไมผมทำนั่นเลยนะ เก็บอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ขอเสียงให้กับ
ก็พัก ไป พักมันไปพักไปเอ้ย
มันอินเนาะเราเห็นภาพตามเลย
เฮ้ย
เขาค่อยๆเล่าค่อยๆเล่าเป็นฉากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับโปรดิวเซอร์กันดีกว่านะครับว่า
ก็คือผม อันนี้ผักเอาไว้ด้วย
รู้สึกยังไงกับโชว์ของบูเบรกันบ้าง
ชอบมากๆในเรื่องอารมณ์ คือมันออกมาเป็นคำๆเลยนะมันมีความหนักความเบาซึ่งพี่ว่า บูเบรเราถ่ายทอดมันออกมาได้ดีมากๆ
มันซึ้งซึ้งมาจากเพลงด้วยนะครับก็เหมือนมาจากใจเขาแล้วก็คนฟังเรื่องราวเขามันก็
คือ มันต้องเข้าวงมาครับทุกคนเนี่ย เลยการมันทำอะไรของมันได้ไม่รู้
touching นะครับก็เหมือนแบบ
คือมันต้องต่อสูงๆหรือว่าต้องบินนั่นเองนะ
ก็โดนใจเรานะครับ แล้วที่สำคัญเนื้อเสียงเขาเนี่ย
ด้วย ผมเคยใช้เลย
จ๋าการแรปเขาก็จะแบบ
ผมจะลองเปลี่ยนภารกิจดูไหม
ช้าๆฟังง่ายๆแต่ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นเนี่ยทำให้มัน
เป็นภารกิจโง่ๆอย่างอันนี้ เปลี่ยนอันดีกว่า
ทะลุออกมาถึงตัวเราได้ครับครับดีครับ
อี แล้วก็เปลี่ยนไปอันนี้
ครับ ชื่นชมครับ ผมว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่แรปชัดมาก ชัดทะลุออก ดูดออกมาเลย ก็จริงๆแล้ว 16 บาร์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเวลาที่น้อยนะครับในการที่จะเกริ่นมาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตปัจจุบัน ตามมาด้วยตอนนี้รู้สึก
ใช่
คือ 16 บาร์จะสามารถเล่าเรื่องทั้งหมดครอบคลุม ได้ภายในเวลาแค่นี้
เดี๋ยว
แล้วทำให้ห้องส่งบรรยากาศเปลี่ยนได้ขนาดนี้
มันกดไม่ได้
ผมว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองที่สุดในซีซั่นนี้ ขอบคุณครับ
สีดำ
มาที่โค้ช TJ ค่ะโชว์ของบูเบรเป็นไงบ้างคะ
คือเหมือนเขาปูมาเป็นดูเป็นคน
เดี๋ยวผมจะไม่เอาดำนะทุกคน
ตลกตลกมาตลอด
ผม
นั่นน่ะ
อะไรเงี้ย
จะเอา
สิเนาะ
แล้วก็พอมาเข้าเพลงซึ่งมันเปลี่ยนไปอีก
เป็นสีอื่นที่ไม่ใช่ดำ
mood หนึ่ง
จะเป็น
แล้วมันยังทำให้เราเชื่อได้ว่าอันเนี้ยมันจริงอะมัน real ก็เลยแบบ
ขาว ขาวอีกคนละ แล้วก็เป็นสีอะไรดี
ประทับใจแล้วก็
เขียวก็มีดำมันก็มีเอาเป็นแดง
ชมครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ โชว์ของลูกทีมเป็นไงบ้างครับ
ก็ เขียวมันกัน
เยี่ยมมาก ประทับใจนะ
แดง
ก็ขัดกับบุคลิกเขาอย่างสิ้นเชิง
เขียนสลับไม่ได้กู แดง
มันเป็นจุดพีคที่สุดในชีวิตอยู่แล้วแหละ เหตุการณ์ที่เล่ามานะครับ
คือมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
แล้วก็ เลือกมาเป็นใช้เป็นเพลงแรกในรอบแรก ผมรู้สึกว่า ขอบคุณแทน ผู้หญิงคนนั้นเนาะ มันมีความหมายมากนะครับ ครั้งหน้าอยากเห็นสนุกสนุกนะครับ อยากเห็นความสามารถอย่างนี้ในรอบต่อๆไปลึกๆ เอาใจช่วยสู้ๆครับ
เดี๋ยวผมจะทำแทนแล้วเขียนแทน
ต้องถามว่าทำอะไรได้นอกเหนือจากพูด
ให้เก้าอี้นั่งไอ้บล็อกก็คือเป็นบล็อกไอ้นั่นเอง
มีครับเล่นในกฎก็ได้นะ
เล่นกดได้ด้วยขอดู
ไม่ได้เหรอ
ได้
ทำได้เหรอ
ได้ได้
เอา
เดี๋ยวผมให้ปู่จานดูแล้วกัน
เฮ้ย
ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด10 นิ้วนะครับ ผมเป็นอย่างนี้จะเหลือทั้งหมด5 นิ้ว ตอนนี้จะเหลือ0
เดี๋ยวผมต้องเอาเขียนสร้างตาม
มา1เป็น1นะครับชูมานี่เป็น1นะครับ เป็น2
สร้าง ต่อ สร้างตาม
ดูไม่ทันนะดิ
สร้างต่อ ไม่เขียนสร้างตาม
หมายถึงว่า
คุณอย่าทำให้ผมผิดหวัง
เขา
คุณอย่าทำให้ผมผิดหวังนะ
หก
อุ้ย08
ฮะถูกได้
สร้างต่อ
ถูกได้
108
ต่อ
ที่ 008
สร้างตามต่อ ตาม
อะไร
สร้างตาม
ซื้ออะไรมา รู้ป่ะ
เจ๊ซื้ออะไรไป
ออนคลิก
836
คุณรู้จัก
นอนเด็ก
วิธีการแรงโน้มถ่วงของโลกไหม
สิ่งเบื่อ
ถูแบบนี้
ย้อนกลับมา 08
จะความสถิตในร่างกายเราเวลาเราเหยียดออกเนี่ยมันจะงอเรื่อยๆมันจะค่อยๆงองอ งอ
ว้าว ความสามารถหลากหลาย หลากหลายแล้วก็โชว์เมื่อกี้ได้รับความชมไปแบบเต็มเหนียวด้วย
108 14 เขาจะสามารถแย่งชิงหมวกทองมาได้หรือเปล่า
ตอนนี้หมวกทองอยู่กับทีมโค้ชปู่จานลอง
ไม่หมดแล้ว
ซานต้าคลอสเนี่ยเจอซานต้าคลอสตรงนี้เลย
ค่ะ
โอเคผมก็จะวางแบบนี้
ใครได้ครอบครองหมวกทองใบนี้
แล้วตัวก่อน ตัวผมก็กดผิดเลย
ไม่ตกรอบในวัน
ก็คือมันต้องใช้
นี้อย่างแน่นอน
ถึงเวลาแล้วครับที่โปรดิวเซอร์
แค่ไม้เดียวไม่ใช่ไม่ใช่ เราต้องใช้ทั้งหมดไม่กี่ไม้นั่นเอง
481
อาจารย์ก็ไม่รู้นะว่าผม สร้างอะไรอยู่ดี
อยู่คนสุดท้าย
ฮะ
อยู่คนสุดท้ายอ่ะ
ในที่สุดอูเรก็สามารถคว้าหมวกทองมาได้ทำให้ผ่านเข้ารอบต่อไปทันที และซานต้าคลอสจะต้องไปแข่งขันกันต่อในรอบแก้ตัวช่วงหน้า
อะไรวะ
สูสีกันมากนะครับ พูดตรงๆว่าน่าจะตัดสินใจยากครับ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแอโรที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติก
พอ พร้อม
นี่เหรอนี่ด้วยนะ840
เฮ้ยมันไม่บอกเลย
ไม่รู้รอบหลังว่า
กูนี่ไงของกูสุด epic ของกู epic อ้า อ้า อ้า
โห
ว้า
08 03แล้วโอ้โห เอาไปหา08อีกโอ้โหตายแล้ว วันนี้จะซื้อ
คอ
เดี๋ยวหนูกลับขอไปซื้ออีกทีก็ได้
ขึ้น ดอ
ฮะ อะไร
ซื้อ
ซื้ออะไร
ซื้อดองไว้ไง
จบคลิป
ดูว่ามันจะออกกี่รอบ
นะครับ
ซื้อดอง
ผมต้องจบคลิปจริงๆแล้วกัน
จะซื้อรอบต่อไปต่อไปรอไว้เลย
ก็ เราทำ EP 2แล้วนะ